เอาก็สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขีสุคนกลับมาแล้วกับคลิปเต็ม ometv กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับพื้นที่เตรียมพร้อมไปแล้ว วันนี้นะครับคอนเทนต์สาวเซ็กซี่เต้นสลับร่างกับผมอ่าเราดูดูเราดูเต้นดูนี่นี่อ่าแล้วเข้าไปหลังม่านเข้าไปหลังม่านปุ๊บ นี่อ่าพอเข้าไปหลังม่านปุ๊บนะทุกคนผมจะแวบปุ๊บ แล้วก็ มาเปลี่ยนไปร่างเป็นฉันเอง <laughs> รอมาดูว่าจะหาแค่ไหนนะครับกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยโอ้ยผมเกะกะเหลือเกินค่ะ
ครับพี่
อุ้ยคุยเป็นเพื่อนก่อนได้ไหมเนี่ย
ได้พี่
เอ้าอันนี้ทำอะไรอยู่อะ
ผมนั่งเล่นพี่
ว่างอยู่ไหมเนี่ย
ว่างพี่
พอดีเหงาหาคนคุยด้วย
อ๋อ
แล้วนี้อยู่คนเดียวเหรอ
ใช่พี่ผมอยู่คนเดียว
อุ้ยคุยเป็นเพื่อนก่อนนะเหงามากตอนนี้ ฝนตกไหมเนี่ย
ตกพี่วันนี้
รู้สึกเหมือน แบบ อยากแบบมีแฟนอะหาคนคุย
ผมเพิ่งสิบห้าพี่
อายุเท่าไหร่นะ
สิบห้า
อุ้ย เด็กอยู่เลยเนาะ แต่ก็พอมีแฟนได้แล้วมั้ง
ใช่พี่ มีตั้งแต่ตอนสิบสองแล้วพี่
อุ้ย แรงมาก เหมือนกันเลยอะ
พี่คิดว่าเหมือนในรูปปะ
อุ้ยผอมลงเยอะมากเลยนะ
จากเก้าสิบกิโลพี่
โอ้พอเป็นหนุ่มแล้วมันก็โตขึ้นไงมันก็เลยแบบผอมลงใช่ไหมหล่อขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ก็ ตอนนั้นสูงแค่ร้อยห้าสิบตอนนี้สูงมาร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเมื่อตอนสี่เดือนที่แล้ว
อุ้ย
ตอนนี้ยังไม่ได้วัดเลย
สูงมากเลย
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยพี่ชีวิตมัน
เหรอ
แปลกๆอยู่ยังไม่เข้าที่
แล้วแล้วคือ ปกติอ่ะชอบ ชอบดูคนเต้นไหมอ่ะ
ชอบพี่
ชอบไหม เพราะว่าไม่พี่อ่ะคือพี่กำลังฝึกพี่ฝึกเต้นอยู่ไงแบบว่าอยากอยากให้น้องดูอ่ะ ได้ไหมดูให้หน่อยได้ไหม
ได้พี่
แต่หนึ่งนะพี่ขอเตรียมตัวก่อนแต่อย่าเพิ่งไปนะเนี่ยพี่รอแบบคนคุยด้วยไง
ได้ รอแป๊บหนึ่งพี่ผมเปลี่ยนเสื้อมา
อ๋อได้ได้เอาเปลี่ยนเสื้อก่อนทำไมต้องเปลี่ยนเสื้อก่อนด้วยอ่ะ
ผม เสื้อแขวนไหมพี่
อ๋อได้ เสร็จแล้วเหรอ
เสร็จแล้วพี่
โอเคเลยนะรอพี่แป๊บหนึ่งนะงั้น โอเคได้
พอพี่
มา พี่จะได้โชว์ step บ้าง เดี๋ยวที่ก่อน รอก่อนนะอย่าเพิ่งไปนะ พี่ขอเตรียมตัวก่อนแป๊บหนึ่ง
พอพี่ โอเคพี่พอพี่
เดิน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 ว่าไงคะชอบแบบนี้ไหมคะ ชอบไหมล่ะคะพี่คันหล่อเป็นไงจ๊ะ ส่งจุ๊บให้พี่ทีส่งจุ๊บให้พี่ที ยาฮู
อุ้ยสวัสดีครับเฮ้ยผมเจอคนดังปะเนี่ย
อุ๊ย เปล่าไม่ใช
สวัสดีครับพี่
่
พี่เป็นสตรีมเมอร์ปะเนี่ย
ว่า ก็อืมใช่เปล่านะ <laughs> แล้วทำ
พี่พี่เล่นเกมพี่เล่นเกมอะไรบ้างครับ
ก็ไม่ค่อยได้เล่นนะเกม เธอเล่นไหมอ่ะ
ผมก็เล่นบ้างครับพี่ผมก็เล่นเกมเกม Free Fire
อุ้ย
อะไรอย่างเงี้ยครับพี่
หรอต้องให้มาสอนแล้วมั้งเนี่ย
ใช่บางทีผมหาสาวใน Free Fire อะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ยอันนี้จะเป็นสาวสาวให้ได้ไหมอ่ะ
เอาดีพี่
เอาดี
ผมไม่กล้าแล้วพี่
อุ้ย
ผมไม่กล้าพี่ผมผมเขินนะพี่
เขินเหมือนกันนะเนี่ย อุ้ยแล้วมีแฟนยังยังไม่มีเหรอ
ยังไม่มีครับยังไม่มีครับ
ปกติอ่ะพี่ชอบเต้น เต้นลงติ๊กตอกอะไรแบบเนี้ยอยากเห็นไหม
แต่พี่เต้นให้ดูหน่อยได้ไหมพี่ เต้นเต้นเต้นอ่าได้ได้ได้เต้นสักเพลงหนึ่งเต้นสักเพลงหนึ่ง
แต่ว่ามันต้องเตรียมตัวด้วยนะต้อง รอได้ไหมแป๊บหนึ่ง อย่าเพิ่งไปนะ
อ่าได้ได้พูด
โอเคไหม
อ่าได้
อ่าโอเค
อ่าโอเค
เนี่ยจะโชว์ของก็ต้องรอหน่อย
โอเค
อ่ะ
อ่าโอเค
เดี๋ยวจัดก่อนจัดที่ก่อน ชืบ
บ้านพี่อยู่ฝั่งทางนู้น บ้านน้องอยู่ฝั่งทางนี้
เดี๋ยวรอก่อนนะแป๊บหนึ่งชู แป๊บหนึ่งนะรอก่อน
ครับ อุ้ย
ช่วยตบหน้าฉันแรงๆสักทีเธอที่รัก
สวัสดีค่ะ รูปหล่อทำอะไรล่ะคะ เอาดูเต้นแล้วดูเต้นแล้ว ตื้อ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 โอ้ยชอบไหมหาชอบไหมหา
พี่พี่
ชื่ออะไรล่ะคะ
มัน ชินนี้อุ้ยสวัสดีครับ
อุ้ยสวัสดีค่ะอุ้ยเขินจัง
คนดังปะเนี่ย
อุ้ยเปล่านะ
ใช่เหรอ
นี่ อันนี้อยู่อยู่กับเพื่อนเหรอเนี่ย
ใช่ครับนอนหอ
อุ้ย เหงาอ่ะช่วยคุยเป็นเพื่อนหน่อยได้ไหม
ได้ครับ
อืมฝนตกด้วย
ทำไรวะเจ๋ง
ที่นู่นฝน
ชอบไหม
บรรยากาศน่านอนป่ะพี่
ตกไหม
ชอบไหมล่ะฝนตกอ่ะ
ชอบนะอากาศมันแบบแต่ว่ามันมันเหงาไงมันไม่มีคนคุยด้วย
บ้า เข้าทางเพื่อนผมเลย
พี่อยู่จังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่กรุงเทพตัวเองอยู่ตัวเองอยู่จังหวัดอะไร อุ้ยเขินอ่ะ
กำแพงครับ กำแพงเพชรครับ
รู้สึกเหมือนเด็กอยู่เลยนะเนี่ยใช่ไหม
สิบห้า ครับ
สิบห้าหรออุ้ยกำลังดีเลยนะ
อุ้ย แล้วพี่อายุเท่าไหร่
อุ้ยไม่บอกได้ไหมอ่ะให้ทาย
สิบห้าขึ้นแล้วนะ
ยี่สิบ ยี่สิบ
ยี่สิบ
สิบห้า
อุ้ย
ขึ้นแล้วนะ
ก็ใกล้เคียงใกล้
อุ้ยอะไร
สิบห้า
เคียง
ขึ้นแล้วนะ
อุ้ยพูดอะไรอย่างนั้นนะ
แล้วปกปกติอ่ะ
สิบเก้า
ห้าแต้ม
ปกปกติเล่นเล่นในนี้บ่อยไหมอ่ะ
ขึ้นแล้ว ห้า
เฮ้ย
สิบห้าแต้มขึ้นแล้ว
พอแล้วไอ้เหี้ยอะไรนะพี่
ปกติเล่นในนี้บ่อยไหมอ่ะเล่นพวกติ๊กตงติ๊กตอกไหมอ่ะ
บ่อยพี่บ่อยบ่อย
ชอบดูคนเต้นเปล่า
สิบห้าแต้มขึ้นแล้ว
ชอบชอบ
พี่พี่ไม่ไงพี่ชอบเต้นในติ๊กตอก
ไม่ผมอยากดูพี่เต้นตรงนี้ได้ไหมขอหนึ่ง music
ตรงนี้เลยเหรอเอาเอาดีๆอยากดูปะ
จริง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 
อุ๊ยได้พี่ที่ขอเตรียมตัวได้ไหมแป๊บหนึ่ง
music มา
ๆได้ได้ได้
ใช่
ได้แล้ว
รอนะห้ามไปนะห
music มาโอ้ย
ถ้าน้ำเดินจะสงสัยนะครับ
้ามเท รอก่อนแป๊บหนึ่งงั้น
โอเคพี่
ถ้าน้ำเดินจะสงสัยนะครับ
ไอ้เหี้ยกูจะไปเข้าห้องน้ำแล้วปวดขี้ว่ะ
รอก่อน
อยากอะมึงใจเย็นให้พวกกูดูด้วย
รอดูเลยรอดูเลย รอดูเลย รอดูเลยแป๊บหนึ่ง
แล้วเตเต้ฟอร์มมาบุกอะ
รอก่อนนะ
โอเค ไปไหนเออเออดูดูอย่าอย่าอย่ามาจะพัดดู
เอ้า ทำไมเป็นคน
จะปัดได้
ดูดู
รอก่อนนะ
ครับหัวมาไม่เอาด้วยไอ้เหี้ย
ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว ไปแล้ว
ฮะ
สวัสดีจ้าหนุ่มๆเป็นยังไง <laughs> เป็นไงล่ะทุกคน หาได้ใจไหมถ้าใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยเด้อโอ้โหเกะกะจริงผมกู ไปแล้วเด้อ